สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับสุดหล่อคันนี้ค่ะ Ford Next Gen Ranger Cab XLT สีขาวสุดหล่อคันนี้นะคะ วันนี้พบกับดิวที่ปรึกษาการขายนะคะ จาก Ford ขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ค่ะ ดิวจะพาทุกคนมาชมความหล่อของรถคันนี้กันค่ะ ด้านหน้านะคะตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี และไฟ C-Clamp แบบนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วก็ต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นประตูแบบ keyless คือเรากดปุ่มปุ๊บ รถจะล็อก ถ้าเราสอดมือลงไป รถจะปลดล็อกนะคะ ด้านในนะคะมาพร้อมกับระบบ Push Start นะคะ หน้าจอขนาด แปด นิ้ว และพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ ภายในหน้าจอตรงคอนโซลกลางตัวนี้นะคะ ก็จะมากับจอขนาดใหญ่ระบบสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ที่สำคัญมีที่ชาร์จแบตไร้สายให้ด้วย พร้อมกับช่องเสียบชาร์จแบตนะคะสำหรับ Type A และ Type C มาให้ ภายในตกแต่งสีดำแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ กระบะท้ายด้านหลังนะคะ จะมีขนาดใหญ่ สามารถจุของได้เยอะเหมาะสำหรับพี่ๆ หรือสายงานช่างต่างๆนะคะ สามารถจุของได้เยอะวางพาเลทได้หนึ่งพาเลท และที่สำคัญ Ford ยังใส่ใจให้กับฝาท้ายที่เปรียบเสมือนกับไม้บรรทัดมาให้นะคะสำหรับงานช่างต่างๆนะคะ ด้านท้ายนะคะจะมีสัญลักษณ์ตัวอักษร เอ็กซ์ แอล ที แบบนี้สีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ และมีกันชนหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถมาให้แบบนี้ มีบันไดขึ้นด้านข้างให้แบบนี้สะดวกสบายสำหรับงานช่างหรือสายออกแคมป์ต่างๆ ก็สะดวกเหมือนกัน และสำหรับวันนี้นะคะ ดิวพามาชมความหล่อของรถคันนี้กันแล้ว ดิวยังมีโปรโมชั่นดีๆมาให้ค่ะ ก็คือใครที่สนใจนะคะที่จะออกรถภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นคือสามารถใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นาน แปดสิบสี่ งวด พี่ๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะออกรถ Ford Next Gen Ranger XLT คันนี้นะคะ สีขาวเรามีรถพร้อมส่งมอบ พี่ๆคนไหนสนใจสามารถทัก inbox หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม แปด ค่ะ และสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูม Ford ขอนแก่นสหชัย สาขามะลิวัลย์ สำหรับวันนี้ดิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ